สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาทำงานตามปกติตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับมาถึงแล้วก็ไม่ลืมไปสแกนนิ้วเข้าทำงานนะครับวันนี้สแกนนิ้วเข้าทำงานแล้วปุ๊บนะครับก็จะมาทักทายเด็กๆทุกเช้าเลยนะครับ1/7อยู่ที่อาคารโดมในช่วงเช้าเขารอเข้าแถวกันอยู่นะครับนี่แก๊งเกมก็มานะครับเช้ามาก็เล่นเตะบอลกันเลยตั้งแต่เช้าทีเดียวนะครับว่างเป็นไม่ได้นะครับเด็กๆชอบกันมากเลยสำหรับการเล่นกีฬานะครับนี่ก็เป็นวงโยของโรงเรียนนะครับที่ไปบรรเลงเพลงชาติทุกเช้านะครับหลังจากบรรเลงเสร็จก็จะเดินแถวกลับแบบนี้นะครับหลังจากเข้าแถวเสร็จก็ขึ้นไปห้องเรียนวันนี้เปิดหน้าต่างรับแสงแดดตั้งแต่เช้านะครับช่วงบ่ายก่อนเลิกเรียนวันนี้นะครับก็มาเตรียมติวนักแสดงของเราที่จะบันทึกวิดีโอคลิปสั้นนะครับในโปรเจกต์พิเศษของเราในวันนี้ก็ได้ห้อง
บรรลุสำเร็จค่ะ
6 กับห้อง 7 มานะครับนี่ปังคุงมีรองเท้าใหม่มาเล่นบาสด้วยนะครับวันนี้อย่างเท่เลยนะครับช่วงเย็นนะครับก็จะล่นคาบลงมาคาบสุดท้ายให้นักเรียนเข้าสีทำการประชุมแล้วก็ซ้อมกีฬานะครับนี่ก็คือบรรยากาศของโรงเรียนเต็มไปด้วยนักเรียนที่อยู่ตามสนามต่างๆนะครับกีฬาสีมหกรรมโลกของเราเลยทีเดียวนะครับโลกแห่งกีฬาของเด็กๆทุกคนนะครับอย่างที่เข้าใจนะครับว่าอะไรที่เด็กๆชอบเขาจะทำมันออกมาได้ดีรวมไปถึงกีฬาด้วยนะครับแต่แก๊งนี้อะไรเอ่ยนะครับแก๊งเห็ดของครูเองนะครับวันนี้ก็แอคท่าให้ถ่ายรูปซะหน่อยนะครับสวยไหมสวยไหมวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารครับทุกคนนะครับ How are you today นะครับวันนี้มาตอนเช้าเจอนักเรียนเตะบอลทุกวันนะครับวันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับอากาศค่อนข้างที่จะชื้นหน่อยวันนี้นะครับนี่ใครมาแอบอยู่ข้างหลังครูวันนี้นะครับเด็กชายมิกมาเตรียมซ้อมถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้ถ่ายไป1ซีนแต่ยังไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับแล้วก็กลับมาที่ห้องเรียนในช่วงบ่ายวันนี้มีสอนคาบบ่ายนะครับก็มาเปิดห้องรอนักเรียนนะครับคาบสุดท้ายวันนี้สอน1/7นะครับหลังจากที่ทำงานส่งงานเสร็จแล้วนะครับนี่ปังคุงมีรองเท้าบาสมาอวดนะครับโรงเรียนจะแข่งกีฬาสี accessory ก็มาพร้อมนะครับรองเท้านักบาสนะครับให้เพื่อนลองใส่ดูนะครับหลายคู่นะครับห้องนี้มีมาใหม่2คู่เลยใส่มาเท่กันเลยทีเดียวนักบาสตัวจิ๋วของครูนะครับวันนี้หลังจากส่งงานเสร็จนะครับมีคนมาต่อรองสร้างเงื่อนไขว่าขอลองเล่นเกมบนโน้ตบุ๊กครูได้ไหมบนคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปครูได้ไหมนะครับได้สิลองดูนะครับอย่าดราม่านะอันนี้เด็กส่งงานเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วนะครับให้เขาลองดูนะครับเขากล้ามาแลกเปลี่ยนเราก็กล้าให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนเลิกเรียนวันนี้ครูไม่ได้บังคับใครหรือว่าบอกว่าใครต้องทำความสะอาดแต่ขอความร่วมมือนะครับเด็กๆน่ารักมากนะครับ 4-5 คนนะครับเสียสละแล้วก็มีจิตอาสาช่วยทำความสะอาดห้องโดยไม่ต้องบังคับเลยในวันนี้นะครับดีใจมากเลยที่นักเรียนมีจิตอาสานะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีวันฝนตกนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ เช้านี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็มาสแกนนิ้วทำงานตามปกติในวันนี้แต่งกายด้วยชุดลูกเสือด้วยนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
วันพุธวันนี้ครับ สแกนนิ้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงมาข้างล่างเจอแก๊งกินโทรศัพท์วันนี้โอ้โหนะครับ เปียกมาเลยนะครับ เอาใจช่วยทุกคนก็แล้วกันช่วงนี้ฝนตกดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกนะครับ ทุกๆเช้าก่อนเข้าแถวนะครับ ก็จะมีคนเล่นกีฬารอที่โดมนะครับ เตะบอลเล่นบาสกันบ้างนะครับ ตามความชอบความรักการเล่นกีฬาของเด็กๆนะครับ วันนี้นี่ยิงเข้าประตูไป1นะครับ แล้วก็ครูอ้นก็ไปที่โรงอาหารเพื่อกินข้าวนะครับ เจอกับม.3 นะครับ ก็ชนมือไปนิดหน่อยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้กับวงโยในการบรรเลงเพลงชาติในช่วงเช้าในทุกๆเช้านะครับ วงโยก็จะมาบรรเลงเพลงชาติในตอนทำกิจกรรมที่โดมครับ ก็รีบขึ้นมาที่ห้องเรียนนะครับ กลัวนักเรียนจะรอแต่ว่าเปิดประตูไปอ้าวนักเรียนยังไม่มานะครับ ก็รอก่อนแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ช่วงบ่ายไม่ไหวนะครับ น้ำตาลต้องเข้าเส้นเลือดแล้วนะครับ ชาเย็นมา1แก้วนะครับ แล้วก็นี่ช่วงนี้อยู่ในห้องกันหรือเปล่านักเรียนนะครับ เปิดมาเจอแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ 1/4 นะครับเป็นคาบเรียนสุดท้ายก่อนที่จะไปเรียนลูกเสือครับ แล้วก็เลิกงานแล้วในวันนี้นะครับ ก็ยังมาเจอนักเรียนของเรานะครับ เล่นกีฬาอยู่ก่อนกลับ ก็ซ้อมกีฬาเดี๋ยวโรงเรียนจะมีกีฬาสีนะครับ วันนี้ก็ได้ บรรยากาศทั้งกีฬาทั้งการเรียนและก็ฝนตกด้วยครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ ฟ้าใสเมฆสวยเลยนะครับ วันนี้ติวเข้มนักแสดงของเรา2คนนะครับ เด็กชายพุชกับเด็กชายมิกกี้นะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ทันไรขอพักเล่นเกมว่างั้นโอ้ my god คุณครูคนหล่อจะปวดหัวทุกทีเลยนะครับอ้าวก็ให้พักไปนะครับ วันนี้มีซ้อมถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ในช่วงเช้าก่อนที่จะบันทึกจริงในคาบที่3ของวันนี้นะครับ ก็ให้พักผ่อนเล่นเกมนะครับ พูดจาภาษาเกมกันไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายจริงแล้วที่โรงอาหารในวันนี้นะครับ ก็ออกมาได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับ2คนในวันนี้นะครับ ขอบคุณครูเต็มนะครับที่เป็นตากล้องนะครับ ใครวุ่นวายก็วุ่นวายไปฉันจะนอนนะครับ น้องหมาบอกครับ ก็เป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยของสพท.นะครับ ที่จัดทำคลิปวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องเรียนนะครับ ในช่วงบ่ายเปิดประตูเจอนักเรียนไหมในวันนี้นะครับ เข้าห้องมาเจอใครไม่เอ่ยนะครับ ช่วงบ่ายสอนม.5/8 ครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในวันนี้หลังจากสอนเสร็จแล้วเลิกเรียนนะครับ ก็ปิดห้องนะครับ วันนี้ปิดหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับ เปิดกับปิดทุกวันนะครับ ที่ห้องเพื่อรับอากาศรับแสงต่างๆนะครับ ก่อนกลับก็มีไปแซวนักเรียนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเลิกเรียนนะครับ ซ้อมกีฬามีแต่ นักกีฬานะครับ น้องปังคุง น้องภูริของครูในวันนี้นะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับ วันศุกร์แล้วนะครับ เย่นะครับ จะได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ เช้านี้มาทำงานตามปกตินะครับ น้องมิกสวดมนต์อะไรแต่เช้าเลยนะครับ ทักทายกับเด็กนักเรียนทุกเช้านะครับ ทุกเช้าก็จะมีคนเล่นกีฬาที่โดมทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ทักทายนักเรียนไปนี่มาเจอสามสาวด้วยนะครับ มาแซวครูอ้นด้วยนะครับ แล้วก็เจอเมทวินนะครับ นี่นะครับเอาขนมมาให้ครูด้วย แล้วก็มาที่ห้องเรียนนะครับ ประตูห้องเรียนเปิดแล้วแสดงว่านักเรียนมาแล้วแน่นอนนะครับ นี่มารอที่ห้องแล้วนะครับ นี่มาเจอไหนะครับไหอะไรเอ่ยนะครับ เป็นไหผีหรือเปล่านะครับ ไปทุบดูด้วยนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายนะครับม.ปลายนะครับ มีการถ่ายทำหนังนะครับ ก็น้องๆก็มาดูนะครับ ให้ความสนใจดี <laughs> ตั้งใจดูมากเลยนะครับ ถ่ายทำภายในโรงเรียนนะครับ โดยทีมงานสดของโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ด้านนุกูลนะครับ นี่ครูเต็มนะครับ เรื่องหาวันนี้ก็คือนักเรียนทำโทรศัพท์หายนะครับ แล้วก็โทรมาตามที่เราเราก็เลยรับสายไป แล้วก็ถามว่าลุงเก็บโทรศัพท์ผมได้ที่ไหนครับโอ้เรียกลุงเลยทีเดียวนะครับ เกินไปไหมนะครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าเหมือนจะฝนตก แต่ก็ไม่ตกนะครับ ช่วงบ่ายนะครับต้นคาบมาชั่วโมงสุดท้ายให้นักเรียนเข้าสีนะครับ ซ้อมกีฬาต่างๆนะครับ ก็จะเห็นตามสนามกีฬาต่างๆ มีนักเรียนเล่นกีฬาเต็มไปหมดนะครับรวมถึงเชียร์ลีดเดอร์ซ้อมคทากรอะไรต่างๆ วันนี้ก็เลยมาดูนักเรียนเล่นบาสอยู่ที่อาคารโดมนะครับ ก็ให้กำลังใจกันไป วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับ วันเสาร์แห่งชาติวันนี้ตื่นสายได้นะครับ แล้วก็พอตื่นแล้วก็มาแยกผ้าเพื่อที่จะไปซักนะครับ วันนี้หลายภารกิจมากนะครับ ที่จะต้องซักไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุงเท้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าห่มเอาไว้ก่อนเพราะว่าไม่มีราวตากนะครับ วันนี้นะครับก็ใส่ผ้าลงไปในถังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวช่วยของเราในการซักผ้านั่นก็คือน้ำยาซักผ้านะครับ วันนี้ใช้โอโม่นะครับสั่งมาแบบเป็นกล่องใช้แบบว่าครึ่งปีไปเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับสำหรับใครที่ชอบใช้น้ำยาซักผ้าซื้อแบบยกลังแบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ ใส่ผ้าไปเรียบร้อยนะครับ เริ่มทำการซักนะครับ นี่ตะกร้าแรกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซักเสร็จแล้วก็นำออกจากถังนะครับ ในวันนี้บอกแล้วว่าจะซักหลายรอบนะครับ ทยอยออกมา อันไหนเสร็จก็เอาไปตากก่อนนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เสร็จแล้วก็นำมาตากนะครับ เสี่ยงตากแดดไว้ก่อน แต่ไม่รู้ว่าฝนจะมาไหม แต่ก็ให้โดนแดดสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าการซักผ้าในทุกวันหยุดนี้เป็นภารกิจของคุณครูคนโสดทุกวันอยู่แล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาซักผ้าปูที่นอน โอ้ยไม่ใช่นะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มยังไม่ได้ซักนะครับ ในวันนี้แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ นักเรียนมาเที่ยวจันทบุรีนะครับ ก็ทักมาว่าไปกินข้าวกันนะครับ นี่อังเปากับปีเตอร์นะครับ ลูกศิษย์รุ่นแรกๆของครูอ้นเลยนะครับ ไปจบที่ร้านปิ้งย่างอีกแล้วในวันนี้ครับ ขอบคุณที่คิดถึงกันที่คิดถึงครูมาเจอกันวันนี้มีความสุขมากๆครับ